นี่คือหนังเมื่อ 50 ปีที่แล้วนะครับของหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล ชื่อเรื่อง ความรักครั้งสุดท้าย ตัวเอกของเรื่องจะเป็นคุณภัทราวดีศรีไตรรัตน์คนนี้แหละครับแล้วก็พระเอกจะเป็นสรพงษ์ชาตรีอีกท่านหนึ่งจะเป็นคุณ สมภพเบญจาธิกุล วันนี้จะพาไปดู location ของหนังซึ่งใช้ถ่ายหลักๆนะครับ ที่แรกที่ถ่ายทำก็คือที่มหาวิทยาลัยศิลปากรวังท่าพระนะครับแถวๆสนามหลวง แต่ว่า ดูเป็นแบบกว้างๆนะครับ อันไหนที่เป็นภาพซ้ำก็จะตัดออกนะครับเพราะว่าเป็นการฉายแบบไม่เปิดเสียงนะครับ นี่คุณวิทยาสุภพรโอภาสนะครับอีกท่านหนึ่งนี่ภัทราวดี แล้วที่หันกลับมาก็พระรองของเรื่องครับคุณสมภพเบญจาธิกุล หนังเรื่องความรักครั้งสุดท้ายนั้นฉายเมื่อวันที่ 29 มีนาคม ปี 2518 ที่โรงหนังศาลาเฉลิมไทยแล้วก็สามย่าน สมัยนั้น เรียกว่าเป็นหนัง sound on film นะครับก็คือใช้เสียงของนักแสดง ไม่ได้เป็นหนังที่ใช้นักพากย์อาชีพ พากย์ในภายหลังนะครับนี่คุณสมภพเดินออกมาดูกล้องมุมสูงนะครับ รั้วศิลปากร เดินออกมานี่คือถ้าตรงไปก็คือประตูเข้าวัดพระแก้วแต่ว่าคุณสมภพนี่จะต้องเลี้ยวขวานี่เลี้ยวมาแล้วนะครับ ตรงนี้แต่ก่อนก็คือแถวเขาเรียกว่าแถวหน้าพระลานนะครับจะมีร้านขายหนังสือ ร้านอาหารมีไปรษณีย์หน้าพระลานอยู่นะครับ ปัจจุบันเป็นพื้นที่อนุรักษ์ และนี่ก็เป็นร้านขายอาหารที่ขึ้นชื่อนะครับที่ คนในละแวกนั้นหรือว่านักศึกษาศิลปากรนิยมเข้าไปนั่ง ไม่ติดแอร์นะครับเป็นร้านที่ ใช้พัดลม จัดมุมจัดโต๊ะนะครับก็จะมีคนเข้าไปนั่งกินเป็นที่ชุมนุม ของ ศิลปากรนะครับ นอกจากร้านนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งที่ ถนนมหาราชก็จะมีอีกนะครับ ผมให้ดูเพราะว่าปัจจุบันน่าจะไม่มีแล้วนะครับร้านนี้นะครับ ใครที่นึกถึงอดีตแถวหน้าพระลาน แถวมหาราชแถวท่าช้าง ดูหนังตรงนี้ก็จะเห็นนะครับ นี่ เรกทีวีนะครับคนขวาเล่นทีวี คนเสิร์ฟนี่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นคนของร้านหรือว่าเป็น ในกองถ่ายนี่คุณภัทรวดีออกไป นะครับ location ของหนังเรื่องความรักครั้งสุดท้ายนั้นอยู่หลายที่นะครับ กรุงเทพ พิษณุโลกแล้วก็ จังหวัดเลยนะครับ เดี๋ยวดูอีกนิดหนึ่งนะครับให้เห็นว่า50 ปีที่แล้วเขานั่งกินอาหารนั่งคุยกันอย่างนี้มีกำบังด้านหลังนะครับเก้าอี้มีพนักพิงด้านหลังเพื่อให้เป็น ส่วนตัวนะครับ นี่คือ เดินอยู่ที่ราชดำริอาเขตไทยไดมารูครับ ปัจจุบันนี้ก็รื้อทิ้งกลายเป็นบิ๊กซีนะครับ ตรงข้ามของที่เห็นอยู่นี้ก็ จะเป็น เซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้เขาไปถ่ายเครื่องบินนะครับเห็นว่าเป็นภาพที่ น่าจะหาดูยากนะครับ อย่างเป็นแอร์สยาม นะครับ เป็นช่วงที่คุณสมภพนั้นไปเรียนเมืองนอกนะครับแล้วก็ ใช้แอร์สยามนะครับกลับมา นี่ส่งพัสดุไปรษณีย์นะครับ เขาไม่ถ่ายให้เห็นว่าที่ไหนแต่ว่าดูจากส่งแล้ว ก็น่าจะเป็นไปรษณีย์หน้าพระลานนะครับ ภัทราวดีมาก่อนสรพงษ์มาทีหลังส่งเสร็จก็เดินออกมาเห็นไหมครับส่งอาคาร เป็น ไปรษณีย์หน้าพระลาน แถวแถวศิลปากรนั่นแหละครับ เดินออกมานี่น่าจะเดินออกไปทางฝั่งสนามหลวงเห็นไหมครับด้านหลัง นี่หน้าไปรษณีย์พอยืนคุยกันก็จะติด กำแพงของวัดพระแก้วนะครับกระทรวงการคลังเคยอยู่ตรงนี้มาก่อน และต่อไปก็คือสถานที่ที่หนังไปถ่ายทำก็คือที่ จังหวัดพิษณุโลกครับ ถ่ายล้อรถไฟเสร็จ ทีนี้ก็ไปที่นี่ครับ181หัวรถจักรที่จอดอยู่หน้าสถานีรถไฟพิษณุโลก นี่เป็นภาพเมื่อประมาณ50 ปีที่แล้วนะครับ น่าเสียดายนะครับที่ไม่มีฟิล์มเหลืออยู่ให้ดูนะครับมีเทปวิดีโอซึ่งอัดกันต่อๆมานี่ภาพก็จะเบลอ นี่ถ้าไม่รู้มาก่อนว่าตรงนี้เป็นพิษณุโลกก็เดายากนะครับเพราะว่าไม่มีป้ายชื่อให้เห็นเลย นั่งสำล้อปั่นนะครับเห็นไหมครับอันนี้มายืนซื้อของแถวร้านที่อยู่แถวแถวหน้าสถานี ขี่สำล้อบริเวณตรงนี้เป็นพื้นที่อนุรักษ์นะครับแล้วก็เดินอยู่ริมแม่น้ำน่านนะครับขี่สำล้อเข้าไป ก็ดูกันสั้นๆนะครับเพราะว่าจะได้เห็น location ต่างๆนะครับ แล้วอีกสถานที่หนึ่งที่หนังไปถ่ายทำเป็นน้ำตกครับซึ่ง เส้นทางพิษณุโลกที่จะไปทางเพชรบูรณ์นั้น มีน้ำตกนะครับ นี่ครับไปที่น้ำตก ถ้าเป็นคนพิษณุโลกเห็นผมว่าเห็นแค่นี้จะนึกออกนะครับว่าเป็น น้ำตกชื่ออะไร แต่ว่าผมไม่ใช่คนพิษณุโลกนี่ผมต้องอาศัยดู อาศัยที่เขาเขียนชื่อแต่ว่า คำขอบคุณที่เขียนชื่อในไตเติ้ลนะครับ จางมากอ่านไม่ออกนะครับว่า เป็นน้ำตกอะไรแต่ว่าจะมีอยู่น้ำตกหนึ่งนะครับเห็นไหมครับสายน้ำตกที่ตกอย่างนี้ พิษณุโลก หรือว่าที่ใกล้เคียงนะครับมีน้ำตกไหนเป็นแบบนี้มั่งนะครับก็ บอกกล่าวกันไปได้นะครับ แต่ว่าอีกที่หนึ่งนะครับที่ เขาถ่ายเห็นป้ายเป็นชื่อน้ำตกเลยก็คือน้ำตกแก่งโสภานะครับ นี่ครับผมก็เลยไม่แน่ใจว่าอันไหนคือแก่งโสภาแล้วที่อยู่ อีก ที่พิษณุโลกนั้นมีน้ำตกอะไรอีกนะครับ นี่ครับหนังของท่านมุ้ย ก็ไปถ่ายทำ ในสมัยนู้นนะครับเมื่อ50 ปีที่แล้วนะครับ นี่ครับตรงนี้แหละครับที่เป็น สายน้ำไหลค่อนข้างแรงนะครับ แล้วพอ ลุกจากฉากนี้ท่านที่มีใบปิดหนังเรื่อง ความรักครั้งสุดท้ายนะครับ ภาพนี้แหละครับที่เอาไปทำเป็นใบปิดใบปิดจะมีอยู่2แบบแบบที่มีตัวแสดง เยอะๆนะครับกับที่เป็นทุ่งหญ้า ที่ภูกระดึงนะครับนี่ครับฉากนี้นะครับคอยดูที่คุณสรพงษ์ก้มมานี่แหละครับไปทำใบปิด เป็นใบปิดนี้นะครับ แล้วพอลุกจากที่นี่ไปนะครับ รถก็จะขับออกไปแล้วก็ถ่ายเห็นป้าย นี่ครับเดินออกมาแล้วนะครับ น้ำตกหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยว ต่อมาภายหลังก็เป็นพื้นที่อนุรักษ์นะครับก็ไม่ค่อยจะเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นะครับไม่เหมือนบ้านเรือนผู้คน นะครับเดี๋ยวค่อยดูนะครับ พอออกจากน้ำตก รถก็จะวิ่งออกมาข้างนอกนะครับนี่ยังอยู่ในพื้นที่น้ำตกอยู่นะครับ อันนี้น่าจะเป็น แก่งโสภาหรือเปล่าไม่ทราบนะครับเพราะว่าถ้าเรียงตามเนื้อหนังนี่ ออกจากน้ำตกนี้แล้วก็เห็นป้ายเป็นแก่งโสภา คนที่ไม่รู้พื้นที่อย่างผมก็จะต้องคิดว่านี่คือ น้ำตกแก่งโสภานะครับแต่ว่าอาจจะผิดก็ได้นะครับเพราะหนังเป็นเรื่องราวของศิลปะการตัดต่อนะครับ ดูหนังแล้วบางทีอยากท่องเที่ยวตามหนังนี่ใช้เวลาตามหนังไม่ได้นะครับ หนังนี่ขับรถ10 วินาทีก็ถึงนะครับแต่ว่าจริงๆนี่ไปนี่ครับไปดูนะครับผมจะหยุดภาพไปดูนี่ครับน้ำตกแก่งโสภา ก็เลยเข้าใจว่าเมื่อสักครู่แหละครับเป็นแก่งโสภาแล้วทีนี้รถก็จะเข้าเมืองนะครับเข้าเมืองพิษณุโลก ท่านคอยสังเกตดูนะครับว่า โลเคชั่นที่เห็น สั้นๆนะครับ นี่ครับเป็นส่วนใด ของจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมดูแล้ว มีข้ามสะพานมีไฟแดงนะครับ จอดรถลงไปดูนะครับอันนี้เป็นโศกนาฏกรรมนิดหนึ่งนะครับ แล้วอีกที่หนึ่งนะครับก็คือไปส่งนั่นเจดีย์นะครับเจดีย์อะไรเจดีย์วัดราชบูรณะหรือเปล่านะครับมีโรงเรียนอยู่ตรงนี้นะครับก็มาส่ง ลูกนะครับในเรื่องนี้คุณภัทรวดีนี่ เป็น ม่ายลูกติด3คนนะครับ เด็กในกลุ่มนี้จะมีเด็กชายพีททองเจืออยู่คนหนึ่งด้วยนะครับแสดงด้วยตั้งแต่เด็กๆนะครับ เด็กหญิงน้ำผึ้งก็แสดงนะครับ นี่ครับมาส่งลูกนะครับ สรพงษ์นี้ก็มารักแม่ไม้นะครับสมัยนั้นนะครับก็เรียกอย่างนั้น นี่ครับเห็นไหมครับนู่นสะพานที่ข้ามแม่น้ำน่านอยู่ด้านหลังนะครับ นี่เป็น location ที่ยังอยู่ในจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็ นี่มาหัวลำโพงนะครับ หัวลำโพงฉากนี้ก็คือ คณะนี้เขาจะนั่งรถไฟจากหัวลำโพง ปลายทางเขาจะไปที่ ภูกระดึงนะครับแต่ว่ารถไฟนี่ ไปไม่ถึงภูกระดึงนะครับ อาจจะต้องลงที่ขอนแก่นแล้วก็ต่อรถบขส.แล้วก็ไปถึงภูกระดึงแต่ว่าหนังนี่พอลงรถไฟแล้วขึ้นภูกระดึงได้เลยนะครับบางคนก็เลยเข้าใจผิดว่าเอ้าภูกระดึงหรือจังหวัดเลยมีรถไฟวิ่งถึงหรือนะครับในสมัยนั้นนี่จึงไม่มีนะครับ นี่ครับภูกระดึง เป็นภูกระดึงในปีจริงๆต้องเรียกว่าเป็นปีประมาณปี2017นะครับ แต่ว่าหนังมาฉาย เดือนมีนา2018ภาพก็จะต้องเป็นราวๆปี2517แล้วก็ต้องเป็นหน้าหนาว ของปี2517ด้วยนะครับที่ท่านมุ้ยยกกองขึ้นไปถ่าย จริงๆหนังที่เกี่ยวกับภูกระดึงที่คนจดจำนะครับก็คือของคุณรุต รณภพ เรื่องภูกระดึงสมบัติกับอรัญญาแสดง นั่นไม่มีหนังดูผมก็อยากเห็นนะครับว่าเขาไปถ่ายภูกระดึง ตรงไหนมา ก็มาเจอเรื่องนี้แหละครับเรื่องความรักครั้งสุดท้าย ของหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลนี่แหละครับที่ถ่ายภูกระดึงแล้วก็ถ่าย เยอะนะครับแล้วก็ถ่ายจน เรียกว่ามีพล็อตเรื่องราวจนคนจดจำเรื่องราวของความรักครั้งสุดท้าย ที่เกิดขึ้นที่ ภูกระดึงได้นะครับ และผมเองก็มีโอกาสเห็นภูกระดึง จริงๆนะครับก็คือ เห็นภาพแบบ ชัดๆในลักษณะที่ใกล้ๆก็จากหนังเรื่องนี้แหละครับเพราะว่าจริงๆไปไม่เคยถึงภูกระดึงนะครับยืนมองเห็นภูอยู่แต่ไม่เคยขึ้นไปเพราะว่า สมัยนั้นเขาบอกว่าต้องเดินขึ้น <laughs> แค่เดินขึ้นก็ขี้เกียจแล้วนะครับไม่มีแรงจะเดินนะครับก็เลยมองเฉยๆสุดท้ายตอนที่ ไปหาฟิล์มหนังที่เชียงคานจังหวัดเลยนะครับเมื่อสัก 4-5 ปีที่แล้ว ก็ไปแวะที่ตีนภูกระดึงนี่แหละครับไปหาคนรู้จักก่อน ก็มองเห็นภูกระดึงอย่างนี้ครับแต่ว่าก็ไม่ได้ขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับก็ไปนอนที่เชียงคานแทนนะครับ ก็เลยยังไม่มีโอกาสจนอายุขนาดนี้แล้วก็ คงไม่มีโอกาสขึ้นภูกระดึงหรอกครับไม่มีแรงจะขึ้นแล้วล่ะตอนนี้ นะครับแต่ว่า หนุ่มๆสาวๆนะครับที่เขา รักกันชอบกันเขาก็จะไปอิงนิยายอิงหนังเรื่องนี้แหละครับ ขึ้นไปแล้วก็ไปถ่ายกับป้ายที่ภูกระดึงว่าตัวเองเป็น ผู้พิชิต ภูกระดึงขึ้นมาได้นะครับ ฉากนี้จะเป็นฉากที่คุณภัทราวดีนั้น มาเที่ยวแล้วน้อยใจนะครับเพราะว่าคนที่ตัวเองคิดว่ารักก็คือสรพงษ์ชาตรีคิดว่ารักเรา เขาควงผู้หญิงอื่นมาที่นี่ นี่ก็เลยเดินมาแบบ เหมือนคน คนเดียวในโลก ก็เป็นช่วงจังหวะที่ทำให้ คุณสมภพเบญจาธิกุลนั้นสวมเข้ามาแทนนะครับแล้วเกิดเป็น ความรักอีกนะครับ ก็เลยเป็นสองความรัก แล้วก็ กลายเป็นตำนานของหนัง เป็นภาพจำนะครับภาพจำของคนที่ ดูหนังเรื่อง ความรักครั้งสุดท้าย ที่ จำฉากนี้ นะครับจำภูกระดึง นะครับ จริงๆจะมีฉากที่ น่าจดจำในเชิงดราม่าของหนังนะครับ แต่ว่า คน พอพูดถึงเรื่อง ความรักครั้งสุดท้ายของท่านมุ้ย คนนึกถึงภูกระดึงก่อนนะครับอย่างแรกเลยนะครับว่าอ๋อหนังที่เกี่ยวกับภูกระดึงไปเที่ยวภูกระดึงกัน แล้วอีกที่หนึ่งที่เขานึกถึงนะครับก็คือ ศิลปากรที่วังท่าพระ แถวแถวสนามหลวงเพราะว่าเป็นพื้นที่หลักในการถ่ายทำนี่สรพงษ์กับ คู่รักวัยรุ่นนะครับ อันนี้เป็นไม้ลูกสาม ดูครับท่านมุ้ยถ่ายหนัง นี่ขนาดเป็นวิดีโอที่ไม่ค่อยสวยนะครับ นี่ถ้าได้เป็นฟิล์มนะครับหรือมีการ พบฟิล์มต้นฉบับหรือว่าได้กากฟิล์มก็ยังดีนะครับสแกนฟิล์มใหม่ เราก็จะมีโอกาสเห็นทัศนียภาพนะครับฝีมือการ ทำหนังของท่านมุ้ยนะครับว่าเป็น ทำหนังที่มี คุณภาพนะครับแล้วก็ เก็บเอาไว้ให้เป็นประวัติศาสตร์ของหนังไทยนะครับ แต่ว่าน่าเสียดายนะครับ เฉพาะเรื่องความรักครั้งสุดท้ายนี่ เท่าที่ทราบนี่ไม่เคยเจอฟิล์มอีกเลยนะครับแล้วก็เหลือแค่ ม้วนวิดีโอเทปม้วนนี้แหละครับที่มีซับไตเติลเป็น ภาษาอังกฤษอยู่ด้วยนะครับก็ เก็บบันทึกไว้เป็นหลักฐานแล้วต่อมาท่านมุ้ยก็มาทำความรักครั้งสุดท้ายรุ่นที่2อีกครั้งหนึ่งนะครับ